สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปละลายตังกันสักนิดนึงตังเนี่ยมันตันอยู่ที่เลขเก้าเก้าตัวนะครับอ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตังเยอะมากๆแล้วพอผมใช้อะไรไปอย่างเงี้ยตังมันไม่ลดแล้วน้องๆหลายคนสงสัยมากพี่โปเปล่าบั๊กเปล่าบั๊กตังเปล่าจริงๆไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือตังอ่ะมันมีเกินครับมันมีเกินไปเยอะแล้วแล้วผมพวกอัพตรงอัพตัวอัพเกียร์อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ตังใช่ไหม แต่มันไม่ลดเพราะอะไร วิธีเช็คนะครับเข้าไปที่ฟันเฟืองของเกมนะแล้วก็กดที่เกมนะครับแล้วก็ข้อมูลการซื้อ นี่ครับตังจริงๆของผมมันมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน เออ มันแบบมันเกินไปแล้วไงมันเกินเลขเก้าเก้าตัวบนหน้าจอ บนหน้าจอเนี่ยมันโชว์ได้แค่เลขเก้าเก้าตัวแค่นี้ อ่าแล้วตังผมมันมีเกินไปแล้วประมาณนั้นครับใช้นิดใช้หน่อยมันเลยไม่ลดครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเกรดนะครับตังที่โชว์เมื่อกี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านใช่ไหม วันนี้แหละจะต้องไปอัพกันสักนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่เลเวลยี่สิบห้านะครับ เวล L นะครับตรงนี้ พวกตัว U เนี่ยผมอัพตันไปทุกช่องแล้วนะครับ พวกอัปเกรดขั้น U นะ อ่าความสามารถต่างๆนะครับ พื้นฐาน ไอ ดี เกมนั่นเองอ่ายิ่งอัพยิ่งเยอะยิ่งเก่ง <laughs> อะไรอย่างนี้ อ่าต่อไปเนี่ยอันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามช่องแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัพช่องนี้ ดูนะครับ ตังผมมันมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านใช่ไหม ผมอัพไปช่องนี้ให้มันจะเป็นยี่สิบห้าเหมือนเพื่อนๆนะฮะ กดเข้าไป ก็เกือบร้อยล้านนะอัพไปตังจะไม่ลดนะดูนะ โบ๊ะอ่ะยี่สิบห้าแล้วนะครับ อ่ะตังไม่ลด แต่จริงๆมันมันลดนะตรงในในตรงนั้นมันลดนะครับ เออนี่นี่นี่ตอนแรกมันมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านใช่ไหมมาดูนะครับ อ่ะเหลือ หนึ่งพัน ล้านแล้วก็หายไปเกือบเกือบร้อยล้านเลย เอออัพไปเมื่อกี้เก้าสิบแปดล้านไงมันลงมาแล้วนะเห็นไหม เออมันลงนะครับแล้วถ้าเกิดผมอัพดอกต่อไปเนี่ยลดแน่นอน อ่าไปไปอัพกันต่อเลยนะครับ อัพเกรด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านกันสักนิดนึง ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพัน ล้านแล้วนะ อ่านี่ดูครับ อัพช่องหนึ่งใช้หนึ่งร้อยล้านนะครับ เออเดี๋ยวผมจะอัพแบบ balance balance ไปเลยนะอัพเรียงไปเลยนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยล้านจัดไป นี่ยี่สิบหกแล้วครับยี่สิบหกแล้ว ต่อไปครับ ร้อยล้าน โบ๊ะ ตังลดแล้ว <laughs> ไปต่อร้อยล้าน นี่ไง ความสามารถพวกขั้น L นี่ก็เป็นเป็นพวก missile นะ เออ missile ความสามารถต่างๆอะไรนี้อย่างนี้นะฮะ อันนี้เหมือนว่าจะชิงแร่นะ เออ เจาะแร่เจาะแร่อันนี้เพิ่มเลือดนะอันนี้ stun หรือว่าเนี่ยสายฟ้า นี่ Lucky Chain Lucky Chain เนี่ยเราเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ อ่าความสามารถต่างๆของเขานะ อืม เพิ่มความสามารถขีปนาวุธนั่นเอง ต่อไป อัพต่อ หนึ่งร้อยกับอีกสองล้านนะครับ กดไป อ่า อัพไปอัพไปเรื่อยๆครับ ตังพันล้านเมื่อกี้ก็จะหายลงวับไปกับตานะ อัพไปต่ออัพไปต่อเรื่อยๆครับผม อัพบัลล้านบัลล้านไปเลย อ่ายี่สิบเจ็ดทุกช่องแล้วครับขั้น L เหลือสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านอ่ะผมอัพได้อีก สองครั้งเองนะ อ่ะอัพไป แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ ยี่สิบแปดนี่ก็ยี่สิบแปดไป โอเค ไม่สามารถอัพต่อได้แล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่หกสิบเก้าล้านเองนะ โอ้ เรียบร้อย ลองลองดูไหมอัพให้มันแบบว่ามันตันตันตันไปเลยนะ นี่ไง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยล้านอีกไกลแล้วการอัปเกรดยังอีกไกลเราคงเล่นเกมนี้กันอีกนานอ่ะ เราไม่รู้ว่าจะอัพ ตันขนาดนี้หรือเปล่านะอันนี้แค่ช่องเดียวนะ ก็เกือบ สองหมื่น ล้านอ่ะ เกือบเกือบ แปดหมื่น ล้าน อัพตันอัพตันสี่ช่องแล้ว แปดหมื่น ล้านโอ้โหอีกอีกยาวไกลครับประมาณนะยาวไกลมากๆแค่นี้ก่อนครับผม อืมอัพหมดไปแล้วนะเมื่อกี้ ตังของเราหายวับไปกระตา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน อ่า ต่อไป ไหนๆก็อัพอัปเกรดขั้นพื้นฐานใน ไอ ดี ของเราแล้วนะห้องอัปเกรดเนี่ย อัพไปเยอะแล้ว ต่อไปแล้วก็จะไปตะลุย พี วี พี กันสักนิดนึงนะ อ่า ยิ่งอัพยิ่งเยอะยิ่งเก่งอ่ามันเป็นพื้นฐาน ไอ ดี เกมของเรานะครับอัพเยอะๆนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับผม พี วี พี เฮ้ยตั้งรับชนะด้วยเหรอเนี่ย หรือเขามาแจกแต้มวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องกันก่อนสักนิดนึงนะ เฮ้ยเขามาแจกแต้มเฮ้ยเขามาแพ้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับเดี๋ยวลองดูลองดู เออเราชนะครับเราชนะอย่างนี้ ชุดดำแหมเห็นชุดดำผมวิ่งมาแล้วอุ่นใจนะ <laughs> เพิ่งเปิดได้ชุดดำ อืม ชนะชนะอยู่นะรอบนี้นี่ทีมตั้งรับของผมนะ เออ แน่นอนแน่นอน สู้เขาเราวัยรุ่น ของเราใส่หน้าไม้มานะเพิ่มแร่สามร้อยแต่เขาก็แดงๆอยู่เนี่ย เออเห็นเขาแดงๆแล้วแบบเท่อะอ้าวเขากดยอมแพ้ไปเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเราไปลุยกันบ้างนะตอนนี้มีขนลุงอยู่แปดขนลุงตี พี วี พี ได้สี่รอบนะ รอบที่หนึ่งจัดไปวัยรุ่น อืม จะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหมืดแสงแม็กเยอะมากแม็กห้าตัวอย่างเงี้ยเติมเยอะรีข้ามดีกว่ามืดแสงแม็กห้าตัวนะ ข้ามข้ามไป ทีมนี้ก็มืดแสงแม็กเยอะเหมือนกันโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวอีกแล้วครับมืดแสงแม็กเยอะจริงๆเลย ต่อไปครับทีมนี้เป็นไงบ้าง นี่ทีมนี้มืดแสงแม็กสองตัวน่าจะสู้ได้อยู่นะ โทวาเซซินะเพิ่มได้หนึ่งพัน สองตัวเลยนะ บวกเลยแล้วกันทีมนี้ ไม่มีตัวบินครับผม มา ของเราก็เพิ่มแร่สามร้อยนะครับหน้าไม้ ไปสู้เขาเราวัยรุ่น แม่ตอนผมจับชินจังก็ไม่มาแล้วโทวาเซซินะก็ไม่มา อืม ชินจังฮิมาเลยอดเลย นะเรามีหน้าไม้เราก็ใช้หน้าไม้นี่แหละมาคอมโบชิงแร่นะครับ อ่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่อยากลอง มาวัยรุ่น จับแข็งนี่เราจะชนะตรงนี้แหละ ใช้ไอเทมช่วยนะ พอชนะได้บ้างอะไรอย่างนี้ อืมกดอมตะสิ มาแล้ววิ่งมาวิ่งมาอุ้ยทีมเราหนาแน่นกว่าชนะแล้วครับผม รอบแรกเปิดได้สวยครับผม แจ๋วเยี่ยม very good ท้องฟ้าสดใสครับ ทีมถัดไปที่เจอนะลุยกันต่อ อือมีอดัมด้วยอ่ะ แล้วก็เติมเยอะด้วยทีมเนี้ยมืดแสงแม็กเจ็ดตัว เติมเยอะเกินไปพี่เอ้ยรีข้าม <laughs> ทีมนี้เป็นไงบ้างหนึ่ง อ่าทีมนี้ผมผมจะหวดกับทีมนี้สักนิดนึงนะมืดแสงแม็กสามตัว พอๆกับทีมผมแหละมืดแสงแม็กสามตัวเท่ากันนะแต่เขามีตัวบินถึงสองตัวเลยนะเนี่ย ไป บวกเลยแล้วกัน ตัวบินสองตัวอย่าไปกลัวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูการบินของผมก่อน อ่า พี จี เนาะออก ใส่หมากลุกไปเลย นี่ หมากลุกหมากลุก หมากลุกจะไปสอยนี่ครับ หม้อนะ ก็น่าจะกันได้อยู่ กันกบบินได้อยู่ ผักผักเอา ผักผักเอา ดีดไว้ข้างหลังไม่มีเอ้ยอันนี้มีตัวบินสองตัวนะ อืมไปลองดูลองดู สู่เขาว่าวัยรุ่น ปั๊บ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  อืม มาครับ เออเออโดนพายุพัดแล้วครับพัดกลับสิครับ จับแข็งหน้าป้อมเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมป้อมเขาระเบิดอ่ะ เฮ้ยผมงงจริงอะผมดูไม่ทันครับ เฮ้ยชุดดำมันต่อยเหรอ อุ้ย เฮ้ยเท่อะ <laughs> ชนะเฉย โอ้จบไวมากเมื่อกี้งงเลย ไปต่อไปต่อนะ แล้วก็ทีมนี้ครับ เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม อยากลองอยากลองนะตัวโหดอยู่นะแต่ผมอยากลอง ทีมนี้เป็น มีตัวบินตัวเดียวนะ กบกบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสักนิดนึง เอ้ย นี่นี่นี่ อ่านี่นี่ครับ เอาผีจีนมา กบต้องเจอผี นี่ผีจีนไปสอยกบครับผม ตัวตัวบินธาตุน้ำใช่ไหม กบอะ ต้องเจอผีจีนสักหน่อย มา มาครับมา ผีจีนสู้เขานะผมก็อัพค่าศักยภาพมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ่ากระพริบเจ็ดตัวนะสองพันสิบห้า ผีจีนก็อัพอืมไว้แบบว่าเจอกบอย่างนี้แหละ จะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยเรา มาครับ เห็นเขามีดัดด้วยนะเออผมมี มีชุดดำแล้วนะฮะอืมพอมาชนกับดัดได้อยู่นะ เฮ้ยดัดเขาไปไหนเนี่ย อืม อุ้ย จับแข็ง งานงอกแล้วครับงานงอกแล้วฮะ อุ้ย พี่ดัดพี่ดัดของจริงว่ะพี่ดัด อุ้ย งามไส้นะครับ เราจะแพ้แล้วครับผม โอ้ย อือพื้นดินสู้เขาไม่ได้นะตัวเขาเมตากว่าเราครับ โอ้โห มอบเลย โหดจริงโหดจริง คิดว่าจะชนะนะถ้าสู้ไม่ได้สงสัยแบบเกียร์แน่น นี้ต้องเกียร์แน่นแน่ๆ สองเกียร์พี่เขาหน่อยดิ ไม่ไง โดนเข้าไป <laughs> ดูหน้าไม่รู้ใจข้างในโหดมาก โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกถ้าเกียร์ขนาดนี้เราก็ต้องยอมแล้วผม มีเกียร์วิ่งด้วยเนี่ย โอ้ย ดุมากดุมาก โอ้โหแน่นอนแน่นอนเกียร์วิ่งสองชิ้นเลยครับ สุดจัดประหลัดบอก ไปต่อ โอ้โหผมคิดว่าผมจะสู้ได้ซะอีกนะ ข้างในแบบตึงเกิน คนไทยข้ามไปนะเราจะไม่ตีคนไทยนะผม ทีมนี้ก็ มืดแสงแม็กเยอะไป พี่คนนี้เป็นไงบ้าง หนึ่งสอง อ่ะนี่ครับบวกเลยแล้วกันนะ ไม่มีตัวบินรอบนี้ไม่มีตัวบิน อ่าสู้กับทีมพี่คนนี้สักนิดนึง ไม่มีตัว จะชนะหรือเปล่าไม่รู้ ไป ลุย เอาหน่อยเอาหน่อย เมื่อกี้แพ้มาตานี้จะแพ้อีกนะวัยรุ่น บางทีเรารู้ว่าเราสู้ได้นะแต่พอข้างในโอ้โหตึงเกินนะเกียร์นี่แหละครับเกมนี้แบบ ต้องเกมเกียร์เลยเฉพาะเลยนะเป็นเกมของเกมเกียร์เลยนะ เกียร์เจ็ดเยอะๆได้เปรียบสูง จับแข็ง พายุลงเลยเออเอ้ยลูกไฟลงเลย โอเคครับชนะแล้วฮะ เรียบร้อย <laughs> แพ้ไปหนึ่งดอกเมื่อกี้ท้องฟ้าสดใสอะรอบนี้ อ่ะ มาดูตัวดูเกียร์แต่ละทีมเลยนะ ทีมแรกที่เราชนะมานะฮะ เฮ้ยก็เกียร์ได้อยู่นะ เกียร์เจ็ดเยอะอยู่เกียร์เจ็ดเยอะอยู่แต่เราก็ผ่านมาได้นะ ตึงกันแล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นไปทีมนี้ ทีมที่สองที่เราชนะมาเป็นไงบ้าง มีจันทราด้วย นี่ก็ได้อยู่แต่ทีมที่เราแพ้เนี่ยเอออันนี้ทีมนี้ของจริงครับ ต้องยอมอ่ะแบบตึงนะตึงจริงนะ โอ้โหสุดสุดจัดประหลัดบอกมาก เกียร์โหดเกียร์โหด และทีมสุดท้ายที่เราชนะมาครับ อืมก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เจอของแข็งไปหนึ่งโป๊ก ตึงจริง โอเคฮะ ประมาณนี้ครับ หลังจากอัปเกรดมาก็ไป test พี วี พี กันสักนิดหนึ่ง อ่ายิ่งอัพยิ่งเก่งนะ ห้องอัปเกรด เพื่อนๆก็อย่าลืม อย่าลืมไปฟาร์มกันเยอะๆนะครับ เงินเนี่ยมันก็จะได้จากการที่เราเก็บเลเวลเก็บเลเวลนี่แหละ stage พิเศษ stage หลัก stage hard อะไรอย่างเงี้ย stage จุติก็ได้ตังค์นะ เออ เล่นทุก stage ไปเลยครับผม เออ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวพอตังค์เยอะๆเราก็มาอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆอย่าลืมนะ ตังค์มันเกินพันล้านได้นะ เออ แล้วใช้นิดใช้หน่อยตังค์ไม่ลด เขาไม่ได้โปรนะ ใช้นิดใช้หน่อยตังค์ไม่ลด บอกโปรอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันมันเกินได้เราสามารถเก็บสะสมได้ แต่เพียงแค่ ยอดเงินที่หน้าจอมันโชว์ได้แค่เลขเก้าเก้าตัว ประมาณนั้นนะ อันนี้ผมก็ตังค์ลดลงมาแล้ว ใช้นิดใช้หน่อยตังค์มันก็จะขยับให้เพื่อนๆเห็นแล้ว มันจะได้แบบเป็นปกติเหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหมไม่ค่อยมีใครดองตังถึง เลขเก้าเก้าตัวหรอกประมาณนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนั้นนะฮะ เอออย่าลืมมาอัปเกรดกันเยอะๆนะครับ ยิ่งอัพยิ่งยิ่งเก่งประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย